สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ครับสนธยาพาเพลิน by เขยคอนสารครับ มาดู John Deere ครับ 6125M ครับ ปลูกอ้อยครับ คันใหญ่ครับ ของทีมงานโชคถวิลชัยครับ John Deere 6125M ใส่ปุ๋ยไปพร้อมครับเนี่ย ปลูกด้วยใส่ปุ๋ยด้วย <laughs> โอ้กลบเรียบเลยอ่ะ จอยแทงเร็วๆแทงเร็วๆหน่อย ทีมงานโชคถวิลชัยครับวันนี้ หลังจากดูรถเกี่ยวรถตัดไปแล้ววันนี้มาดู เริ่มต้นการปลูกครับ ตัดเสร็จก็ปลูกใหม่เลย แถวยาวครับนี่เหลือแถวเดียวครับเพิ่งมาเจอครับวันนี้ เท่าแก่ขับเองครับ นี่ครับ ตัดมือก็มีครับ ตอนนี้ครับกำลังเอาอ้อยขึ้น เครื่องปลูกอยู่ครับตอนนี้ มี พนักงาน4คนครับคนปลูก2คนครับ แล้วคนเอาอ้อยขึ้นเครื่อง2คนครับ บวกกับลุงแสงคอยกลบครับอยู่นู่นครับ นี่คือทีมงานปลูกอ้อยครับ นี่ครับร่องอ้อย170เซนครับ บางคนก็180ครับ แต่ที่นี่170เซนครับ กับร่องอ้อยรถตัดครับ เสียงจอห์นเดียครับนิ่ม 6125M ครับ สวย เหลือแถวสั้นแล้วก็ตอนนี้ถอยเอาครับ มีลูกกิ้งครับข้างหลัง หมดแล้ว อ้อยหมดอ้อยหมด ไปแล้วครับอ้อยหมด เสียงนิ่มครับไม่ได้ยินเสียงเลยครับ John Deere 6125M ครับ 6M ครับ
วันนี้ก็พาท่านผู้ชมมาชมทีมงานโชคถวิลชัยครับปลูกอ้อยครับขับรถจอห์นเดียร์
ดูทีมงานยกอ้อย
6125M ครับ ขอบคุณท่านผู้ชมที่รับชมนะครับ ฝากท่านผู้ชมช่วยกดติดตามกดแชร์กดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ
เลิกงานแล้วเหรอ
สวัสดีครับ
เสร็จแล้วเหรอ อ้อยหมด